เดี๋ยวไปไปเที่ยวเชียงคานต่อดีกว่าไฟฟ้ายังไม่มืด คนเยอะคนเยอะ เออ เออถูก ใช่ อืม ตัวไหน วันนี้เหรอ วันไหนคือวันนี้เหรอ เออ เออ
ลมแรงมากเลยนะครับ ตอนนี้
เยอะไม่ใช่ไม่คนมันออกเออเออ
หกโมงกว่าๆตอนเช้าแล้วนะฮะนั่นคือเต็นท์กองกลางนะครับ
ใช่ ใช่
ผ้าลายพรางนะฮะหลังคา หลังคาเอาลงมาติดพื้นแล้วแล้วก็เขียวๆนั่นคือ เอ่อเป็นหลังคาคุมเปของพี่อุ๋ยนะฮะ อากาศหนาวเย็นแล้วครับแล้วก็อีกคนไกลๆนะครับเพื่อนผม
อืม นอนโรงแรมก็ได้นอนโรงแรมอย่างนี้ถูกๆไม่ต้องไปแบบ
โรแบร์โต้ฮะเอาเต็นท์ไปกลางลานเลยนะฮะ
อืม
ลมแรงที่สุดเลยตอนนี้เขากางเต็นท์รับลมเลยนะฮะ
เออ นี่
อยู่ที่จะมองไม่เห็นนะครับ
แบบเออ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะฮะเต็นท์สีส้มๆดูเนี่ยนะฮะ
อืม
เต็นท์สีส้มๆเลยนะ
ใช่
ตอนอยู่ข้างในยึดสมอบกไว้แน่นเก้าตัวนะฮะ
กลางขามเลย
โหเต็นท์ก็พือเลย <laughs> เอ่อ
อืม เออ เออ
หมอกมาเยอะเหมือนกันเมฆก็มีนะครับ
เออ
หกโมงกว่าๆแล้วเดี๋ยวว่าจะลองเดินไปดูที่ว่า
เออ เออ เอานะพี่น้องนะ
วิวข้างนอกเป็นยังไงนะครับผม
หมาว่างนะ
นะฮะตอนนี้ก็คือโคตรหนาว
ลมแรงว่าง
<laughs> ลมแรงด้วย
อยู่ไหม
นะครับ
โอ้
โอเค
มีพระที่ยังพระที่นี่ พระที่ขึ้นยัง
กี่ทางเลยพี่
ไม่ขึ้นเหมือนกันนะอ่าได้เลยได้ อ๋อเออใช่ใช่ อ่าเดี๋ยวเดินดูนอกหน่อยนะนะ อ่าโอเคพี่น้อง